เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้นอนค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้นอนหรือว่านอนบ่หลับนะคะ ไปเล่นน้ำสงกรานต์กลับมา หิวค่ะพี่น้อง ข้าวแต๋นค่ะ ข้าวแต๋นค่ะพี่น้อง นอนบ่หลับค่ะพี่น้อง ต้องได้กินก่อนนะคะ แล้วก็ขนมพริกหยวกในตำนานค่ะพี่น้อง มามาเด้อค่ะ ผู้ใดไปเล่นน้ำสงกรานต์มาเมื่อยๆหิวกับ มากินขนมน้ำพิมพ์ค่ะ ข้าวแต๋นรอบดึกค่ะพี่น้อง ค่ะ ชิ้นน้อยๆค่ะพี่น้องกรอบดีดีพี่มีความรู้สึกว่าโต๊ะนี่บังจั่งใดบุ <laughs> ชิ้นน้อยๆค่ะพี่น้อง แต่ว่ากรอบดีดีข้าวแต๋นรอบดึกแก้หิวค่ะพี่น้อง กรอบดีค่ะ พี่น้องไปเล่นสงกรานต์ไสกันแน่น้อค่ะ ตอนนี้น่าจะ5 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ข้างหน้าเขายังเล่นเต็มอยู่เลยค่ะเนี่ย Hello my friend thank you so much หนูสิตอบเพิ่นว่าจั่งใดน้อบัดนี้ <laughs> หนูคือบอกบ่ถูกเนาะบัดนี้ ข้าวแต๋นหรือว่า I am eating show Thai food ข้าวแต๋นภาษาอังกฤษว่าจั่งใดน้อบัดนี้ ลุงต้อยสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะลุงต้อย <laughs> ไปเล่นน้ำ สงกรานต์มาแล้วก็หิวนอนบ่หลับค่ะลุงต้อย ก็เลยหาแนวกินค่ะ ขนมพริกหยวกในตำนานค่ะลุงต้อย ลุงต้อยเพิ่นถามพิมพ์ว่า พิมพ์กินอิหยัง พิมพ์สิตอบเพิ่นว่าจั่งใด <laughs> ข้าวแต๋นภาษาอังกฤษพิมพ์คือตอบเพิ่นบ่เป็น อร่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณ มนุพากินเยอะ <laughs> ไปกันได้จ้ะ ไปกันได้ <laughs> ถ้าสายกินมาทางนี้เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ <laughs> แสดงว่ามื้อนี้พี่น้องนอนดึกกันเด้อค่ะเนี่ย ที่จริงน่ะ ก่อนหน้านี้พิมพ์ทำคลิป กินนั่น ข้าวปุ้นค่ะ ลงอีกช่องหนึ่งค่ะ กิน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าลงช่องฟ้าพิมพ์กินแซ่บค่ะ แต่ว่าพิมพ์ทำคลิปเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย ถ้ารู้ว่าพี่น้องบ่ทันนอนนี่ พิมพ์ไลฟ์สดกินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าให้เบิ่งแล้ว <laughs> กินข้าวปุ้นแล้วบ่อิ่มค่ะ มานั่งกินข้าวแต๋นต่อ อืม คือกันค่ะลุงต้อย พิมพ์ไลฟ์สด ไลฟ์สด อั่น เพิ่นเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ข้างหน้านี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่เดะค่ะเนี่ย แล้วพิมพ์ก็กลับเข้ามาเฮ็ดคลิปกินข้าวปุ้น แล้วก็มานั่งกินข้าวแต๋นต่อนี่ค่ะ <laughs> มนุษย์คลิปเนาะจ้ะลุงต้อย เป็นอิหยังก็ต้องเป็นคลิปหมด ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อค่ะ โอ้ยดีใจแฮง พิมพ์นอนบ่หลับค่ะ ก็เลยมานั่งไลฟ์ ต้องได้กินก่อน แม่นค่ะ ขนม ข้าวแต๋นค่ะ เมื่อกี้ฝรั่งเพิ่นถาม พิมพ์บ่รู้ว่าสิตอบเพิ่นว่าจั่งใด ขนมข้าวแต๋น แต่พิมพ์บ่รู้ว่าภาษาอังกฤษเอิ้นว่าจั่งใดค่ะ <laughs> ขอบคุณจ้า เสื้อตั้งใจใส่มื้อนี้ล่ะค่ะ <laughs> อันนี้ขนมพริกหยวกในตำนานค่ะ บ่รู้ว่าพี่น้องเคยแบบกินคือพิมพ์บ่ พิมพ์มักตอนเพิ่นเฮ็ดออกมาใหม่ๆ พิมพ์กินว่าซั่น ขนมพริกหยวกแล้วก็ขนมบักเขือเทศจ้ะ อ๋อ บอกเพิ่นไปแบบนั้นเลยแม่นบ่ลุงต้อย I am eating show ข้าวแต๋น <laughs> ผ่านบ่ลุงต้อย <laughs> ขอบคุณลุงต้อยจ้า อ๋อจ้ะ บ่เพิ่นถามมาในไลฟ์ เพิ่นถามมาในไลฟ์พิมพ์ก็เลยบ่รู้ว่าสิตอบเพิ่นว่าจั่งใดจ้ะ แต่ก็ถูกอยู่เดะเนาะลุงต้อยเนาะ เราก็ตอบตามชื่อเนาะลุงต้อยเนาะ I am eating show ข้าวแต๋น <laughs> ขอบคุณค่ะลุงต้อย หนูก็งูงูปลาปลาค่ะภาษาอังกฤษ <laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ โอ้ยดีใจแฮงพี่น้องบ่ทันได้นอน พิมพ์มาเป็นพิมพ์สินั่งเว้าอยู่คนเดียว ขอบคุณลุงต้อยไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็ขอบคุณ คุณมนุพากินเยอะ <laughs> ป้าเจ้าคือตั้งเขาอัน เจ้าคืออั่นเข้าใจตั้งชื่อแท้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อค่ะ พิมพ์ขอจบไลฟ์กันค่ะ ขอบคุณลุงต้อยหลายๆเด้อค่ะ ลุงต้อยไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณมนุพากินเยอะนะคะ Thank you so much my friend นะคะ ขอบคุณพี่น้อง มาอ้วน คุณมาอ้วน ขอบคุณหลายๆค่ะ พิมพ์กำลังสิลงไลฟ์แล้วค่ะ ดึกคักแล้วค่ะ แต่ว่านอนบ่หลับ <laughs> หิวค่ะ มาบ่ทันอีกแล้ว แม่นผู้ใดน้อบัดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พอดีพิมพ์เหมือนออกมาแตะไลฟ์สดเล่นน้ำสงกรานต์แล้ว เขามาเฮ็ดคลิปค่ะ กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นแล้วบ่แล้วก็เลยมานั่งกินข้าวแต๋นต่อค่ะ <laughs> ลองเบิ่งนะคะว่าดึกปานนี้แล้วพี่น้องนอนไปซั้นเดะค่ะ อุ๊ยดีใจแรงนะคะ พี่น้องมาให้กำลังใจหลายขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ขอบคุณคุณมาอ้วนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ